สวัสดีครับ วันนี้ MUGO จะมาแนะนำวิธีติดกล้องหน้ากล้องหลังของรถ Ford Everest นะครับ โดยยี่ห้อของกล้องที่เราจะใช้นะครับ เป็นยี่ห้อ เจ็ดสิบ ไม เอ แปดร้อย Dash Cam โฟร์ เค Ultra HD ขั้นตอนแรกนะครับ เริ่มจากการแกะแผงพลาสติกฝาท้ายออก แงะท่อยางฝั่งซ้ายทั้งตัวบนและตัวล่างออก เพื่อที่เราจะเดินสายไฟผ่านท่อนี้นะครับ เราจะใช้ลวดนะครับในการร้อยสายไฟ โดยที่ปลายของลวดเนี่ยเราจะทำให้งอเพื่อที่จะสามารถเกี่ยวสายไฟได้นั่นเอง วิธีที่ผมใช้นะครับ ผมก็จะเอาลวดเนี่ยมาคล้องบริเวณบนหัวปลั๊ก จะใช้คีมหนีบให้แน่น เพื่อที่เวลาเราดึงเนี่ยสายไฟมันจะได้ไม่หลุด เมื่อดึงสายไฟออกมาแล้วนะครับ เราก็จะเอาสายไฟร้อยรูทางด้านบน ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการติดตั้งกล้องมองหลัง โดยที่เลนส์ของกล้องเนี่ยเราจะให้มันอยู่ตรงกลางรถพอดี โดยเราจะเล็งจากรูกลมๆตรงนี้นะครับ ให้เป็น center ก่อนเราจะติดตั้งกล้องนะครับ เราจะใช้ผ้าชุบแอลกอฮอล์ในการทำความสะอาดพื้นผิว เพราะว่ามันแห้งเร็วแล้วก็ทำความสะอาดได้ดี ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ดึงกาวออกแล้วก็แปะกล้องไปเลย รอประมาณ สิบ นาทีนะครับ เพื่อให้ตัวกล้องเนี่ยติดสนิท จากนั้นเราก็เสียบสายไฟเข้าด้วยกันนะครับ จัดระเบียบสายไฟให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะปิดแผงพลาสติก เราจะใช้รูตรงกลางเป็นจุดสังเกตนะครับ แล้วก็ดูว่ากิ๊บล็อกเนี่ยมันติดอยู่กับโครงเหล็กหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดมันติดให้เราดึงออกมาเสียบกับแผงพลาสติกแล้วก็ใช้มือเนี่ยออกแรงกดเบาๆเพื่อให้เข้าล็อก และก็ใส่ท่อยางกลับเข้าที่เดิมให้เรียบร้อย เราจะทำการร้อยสายไฟไปใต้แผงหลังคานะครับ ขั้นตอนนี้ต้องค่อยๆทำนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวแผงหลังคามันจะหักได้ เราจะเดินสายไฟไปทางซ้ายของตัวรถนะครับ เพราะว่าทางคอนโซลด้านหน้า ฝั่งซ้ายอุปกรณ์จะน้อยกว่าฝั่งขวาครับ เราจะร้อยสายไฟให้อยู่ใต้แผงหลังคานะครับ เลาะตามขอบแผงหลังคาไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่เราจะใช้มือเนี่ยคอยประคองแล้วก็คอยกดให้มันเข้าร่อง ถ้าใช้มือกดไม่ได้นะครับ ก็ใช้ไขควงปากแบนช่วยดันสายไฟเข้าไปข้างในได้ เมื่อเดินสายไฟมาถึงตรงประตูนะครับ เราจะต้องแกะยางขอบประตูออกก่อน เพื่อที่จะสามารถยัดสายไฟเข้าไปใต้แผงหลังคาได้ จากนั้นเราก็ใส่ยางขอบประตูกลับเข้าที่เดิมพร้อมกับร้อยสายไฟไปด้วย เราก็จะใช้วิธีเดิมนะครับในการร้อยสายไฟเข้าไป ใช้มือกด พยายามอย่าแงะแผ่นพลาสติกออกนะครับ เพราะว่ารถบางคันเนี่ยมีแอร์แบ็ก ซึ่งคันนี้มันก็มี มันอาจจะทำให้แอร์แบ็กทำงานได้ ก่อนที่เราจะร้อยสายไฟบริเวณคอนโซลด้านหน้านะครับ เราจะเอาสายไฟจากกล้องหน้าและกล้องหลังเนี่ยมาเสียบ test ก่อน แล้วก็มาตั้งค่าก่อนนะครับ การตั้งค่านะครับก็จะมีให้เลือกภาษา วันที่ เวลา แล้วก็อย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code เพื่อโหลดแอปพลิเคชันลงในโทรศัพท์นะครับ เมื่อตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าจอก็จะมีแจ้งเตือนว่าให้ใส่ Memory Card นะครับ หลังจากที่เราใส่ไปแล้วก็จะต้องทำการ Format Card ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการหาตำแหน่งติดตั้งกล้องหน้านะครับ โดยตำแหน่งที่เราจะติดนะครับจะอยู่บริเวณด้านซ้ายของกระจกมองหลัง เพื่อไม่ให้บังวิสัยทัศน์ด้านหน้านะครับ ตรวจเช็คที่จอของกล้องนะครับ ว่าตำแหน่งที่กล้องเห็นเนี่ยตรงตามความพอใจของเราแล้วหรือยัง พยายามเล็งให้มันตรงกับความต้องการของเราก่อนนะครับ ก่อนที่จะติดกล้องเข้าไป เมื่อได้ตำแหน่งที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็จะมาเริ่มร้อยสายไฟ โดยครั้งนี้นะครับ เราจะเริ่มจากด้านหน้า โดยที่เราจะเอาสายไฟกล้องหน้าและกล้องหลังเนี่ยร้อยตามแผ่นพลาสติกที่อยู่ด้านหลังของกล้องมองหลัง ขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงแผงใต้หลังคา จากนั้นก็เลาะไปทางซ้ายมือนะครับ เมื่อร้อยสายไฟจนถึงเสา A แล้วนะครับ เราจะเอาสายไฟกล้องหลังเนี่ยด้านหลังและด้านหน้ามารวมกันอยู่ตรงเสา A เราก็จะร้อยสายไฟลงมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงใต้ลิ้นชัก เดี๋ยวเราจะทำการร้อยสายไฟผ่านลิ้นชักนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องดึงลิ้นชักออกมาก่อน เพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถร้อยสายไฟจากด้านหลังได้ ซึ่งคันนี้ก็จะมีสายสโลนะครับ อย่าลืมเอาสายสโลออกก่อนนะครับ เมื่อเราเดินสายไฟจนถึงตรงนี้นะครับ ให้เราลองดึงสายไฟไปเสียบที่ช่อง ยู เอส บี เพื่อวัดระยะก่อนที่เราจะเก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ โดยวิธีการเก็บสายไฟนะครับ เราก็จะใช้เคเบิลไทในการรัดสายไฟเอาไว้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูภาพจากกล้องกันครับ กล้องชุดนี้นะครับจะเป็นของยี่ห้อ เจ็ดสิบ ไม รุ่น เอ แปดศูนย์ศูนย์ เอส Dash Cam โฟร์ เค หนึ่ง ชุดประกอบด้วยกล้องหน้ากล้องหลังแผ่นพลาสติกงัดคอนโซล อะแดปเตอร์ แล้วก็สายไฟหน้าหลังอย่างละหนึ่งชุด ท่านใดสนใจสั่งซื้อสามารถสอบถามมาได้ที่ Line แอด แอท mugo underscore shop หรือ Facebook mugo underscore shop